เมื่อครู่เราแอบคิดว่า ก่อนหน้านี้ เราใจกว้างกับเจ้าไม่พอเลย
ฝ่าบาท งั้นฮองเฮาควรมีท่าทางเช่นไรข้าฝึกกระบี่มันไปขัดตาใครงั้นเหรอ ฮะ ไหนออกมาสิข้าขัดตาใครบอกมาออกมาเลยข้าขัดตาใคร
สุยอี้ มันจะมากไปแล้วนะ เราถามเจ้าอยู่นะเจ้าทำ
เข้ามาใกล้ข้าทำไม
มีใบไม้อยู่ที่ศีรษะของฮองเฮา
ฝ่าบาทนี่คือ
หมายความเช่นไร
ไม่ได้ใกล้ชิดกันมาหลายเดือนทั้งที่รู้ว่าข้าต้องใช้เวลา เหตุใด ถึงได้ กระทันหัน อย่าเข้ามาใกล้นะ
<laughs>
无奈名有天选，心中有着变迁，人生之风交叠，风皆变是心结，心定与你。
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง